ไม่หยุด เท่ากับไม่แพ้ เรียบเรียงและให้เสียงโดยสราวุธชัยดี จุดเริ่มต้นสำคัญกว่าฝันยิ่งใหญ่ ทุกคนมีความฝันแต่ไม่ใช่ทุกคนจะเริ่มต้น คุณอาจเคยนั่งหลับตา และเห็นตัวเองประสบความสำเร็จในแบบที่ใจฝันไว้ มีอิสระทางการเงิน หรือแม้แต่ได้ทำงานที่รักทุกวัน โดยไม่ต้องฝืนใจตื่นเช้า ฝันเหล่านั้นมันสวยงาม แต่สำหรับหลายคนมันยังเป็นเพียงภาพที่ไม่มีวันกลายเป็นจริง เพราะอะไรรู้ไหม เพราะพวกเขายังไม่ได้เริ่ม หลายคนติดกับดักที่เรียกว่ารอพร้อม รอให้มีเวลา รอให้เก่งพอ รอให้มีทุน รอให้คนรอบข้างสนับสนุน รอให้แน่ใจว่านี่แหละใช่ แต่ความจริงคือ ถ้าคุณรอทุกอย่างพร้อม คุณจะไม่มีวันได้เริ่ม และคนที่กล้าลงมือ แม้จะยังไม่พร้อม เขาจะเดินไปได้ไกลกว่าคนที่เอาแต่รอ ลองสังเกตดูสิ คนที่อยากวิ่งมาราธอนเริ่มจากการเดินรอบบ้าน คนที่อยากเป็นยูทูบเบอร์เริ่มจากการอัดคลิปสั้นๆ ด้วยมือถือรุ่นเก่า คนที่อยากเปิดร้านกาแฟ เริ่มจากขายให้เพื่อนในที่ทำงาน พวกเขาไม่ได้รอให้สมบูรณ์แบบ พวกเขาแค่เริ่ม การเริ่มต้นมันอาจเล็ก จนคุณเผลอมองข้าม แต่มันใหญ่พอที่จะเปลี่ยนทิศทางชีวิตได้ทั้งชีวิต เพราะการไม่เริ่มเท่ากับไม่มีโอกาสได้ไปต่อ ในโลกนี้มีคนมากมายที่ฉลาดกว่าเรา มีความสามารถมากกว่าเรา แต่สิ่งเดียวที่เราชนะพวกเขาได้ คือความกล้าลงมือทำ คำถามชวนคิดสำหรับวันนี้ ถ้าคุณจะเริ่มต้นสิ่งหนึ่งในวันนี้ สิ่งนั้นคืออะไร อย่าปล่อยให้คำตอบค้างอยู่ในหัว ลองหยิบกระดาษเขียนมันออกมา แล้วลงมือทำอะไรสักอย่าง แม้จะเล็กนิดเดียวก็ตาม เพราะคุณไม่มีทางเดินถึงฝัน ถ้ายังไม่ได้เริ่มก้าวแรก ฝันให้ไกล แต่อย่ามองข้ามก้าวแรก ความฝันยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ไร้ค่า ถ้าคุณไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน มีคนมากมายที่มีฝันยิ่งใหญ่ อยากมีธุรกิจของตัวเอง อยากมีรายได้หลักแสน อยากเปลี่ยนชีวิต อยากประสบความสำเร็จ แต่ปัญหาคือพวกเขาไม่รู้จะเริ่มยังไง พอฝันใหญ่เกินไปก็กลายเป็นเรื่องไกลตัว พอไกลตัวก็เริ่มรู้สึกท้อ พอท้อก็หยุด แล้วฝันนั้นก็กลายเป็นเพียงแค่ความคิดที่ไม่เคยลงมือ ความฝันที่ดีต้องมีจุดเริ่มต้นที่ชัดเจน อย่ากลัวที่จะเริ่มจากสิ่งเล็กๆ เพราะการไปถึงยอดเขาไม่ได้เริ่มจากกระโดด แต่เริ่มจากก้าวเท้าแรกบนพื้นราบ ลองถามตัวเองแบบนี้ ถ้าอยากมีเงินเก็บ1 ล้านบาท เดือนนี้ควรเก็บกี่บาท ถ้าอยากมีสุขภาพดี วันนี้จะกินอะไรที่ดีต่อสุขภาพได้บ้าง ถ้าอยากมีธุรกิจ มีอะไรเล็กๆที่ลงมือทดลองได้บ้างในสุดสัปดาห์นี้ อย่ารอให้เห็นทั้งทาง บางครั้งการเริ่มต้นจะเปิดทางให้คุณเห็นต่อไปทีละก้าว เป้าหมายใหญ่อาจทำให้เรารู้สึกเล็ก แต่เป้าหมายเล็กๆ จะทำให้เรารู้สึกว่าไปต่อได้ และเมื่อคุณไปต่อ คุณจะเข้าใกล้เป้าหมายใหญ่ขึ้นทุกวัน เทคนิคแบ่งฝันใหญ่เป็นเป้าหมายย่อย 1. ฝันใหญ่ เขียนออกมาให้ชัด เช่น ฉันอยากเป็นนักพูดระดับประเทศ 2. วางเป้าหมายกลาง ภายใน 6 เดือนจะพูดต่อหน้าคน 50 คนให้ได้ 3 ครั้ง 3. เป้าหมายย่อย ภายใน 7 วันจะอัดคลิปพูด 3 นาทีให้ตัวเองดู 4. ลงมือทันที เปิดมือถือแล้วกดอัดเลยตอนนี้ คำถามชวนคิดสำหรับวันนี้ ฝันของคุณตอนนี้ใหญ่แค่ไหน และก้าวแรกที่คุณลงมือทำได้ในวันนี้คืออะไร ฝันให้ไกลไม่ผิด แต่ถ้าอยากไปให้ถึง อย่ามองข้ามก้าวแรก ก้าวที่ยังไม่สมบูรณ์ ดีกว่าความสมบูรณ์แบบที่ยังไม่เริ่ม และก้าวแรกของคุณอาจเป็นจุดเริ่มของการเปลี่ยนทั้งชีวิตก็ได้ ทำซ้ำให้ชินแล้วชีวิตจะเปลี่ยน ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่ แต่มาจากเรื่องเล็กที่ทำซ้ำทุกวัน เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถึงดูเหมือนเก่งโดยธรรมชาติ พูดอะไรก็คล่อง ทำอะไรก็ไว คิดอะไรก็แม่น แต่ถ้าคุณได้รู้เบื้องหลังชีวิตเขาจริงๆ คุณจะพบว่าไม่มีใครเก่งทันทีหรอก ทุกคนล้วนแต่ผ่านการทำซ้ำจนกลายเป็นธรรมชาติ นักดนตรีที่เล่นได้โดยไม่ต้องดูโน้ต ไม่ใช่เพราะพรสวรรค์ แต่เพราะซ้อมวันละหลายชั่วโมงเป็นปี นักวิ่งที่เข้าเส้นชัยในเวลาอันสั้น ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะวิ่งตอนคนอื่นหลับอยู่ ทุกความสำเร็จจึงไม่ใช่เรื่องลับ แต่มันคือวินัยเล็กๆ ที่ทำซ้ำจนกลายเป็นพลัง ทำไมการทำซ้ำถึงสำคัญ เพราะสมองของเราเรียนรู้ผ่านความคุ้นเคย ยิ่งคุณทำบ่อย สมองจะยิ่งจดจำว่านี่คือสิ่งสำคัญ เมื่อถึงจุดหนึ่ง ร่างกายจะตอบสนองเองโดยไม่ต้องใช้แรงใจ เหมือนขับรถ ตอนแรกต้องคิดทุกอย่าง แต่เมื่อทำซ้ำพอ มันกลายเป็นสัญชาตญาณ กฎ 21 วันและพลังของนิสัย มีงานวิจัยระบุว่า พฤติกรรมหนึ่งสามารถเริ่มเปลี่ยนเป็นนิสัยได้ใน 21 วัน แต่ที่สำคัญกว่าคือความต่อเนื่อง ต่อให้คุณทำเล็กน้อย แต่ถ้าทำทุกวัน มันจะมีพลังมากกว่าการทุ่มทำวันเดียวแล้วเลิก ทำวันละนิดให้ชิน ดีกว่าทำวันละเยอะแล้วเลิก เขียนวันละย่อหน้า กลายเป็นหนังสือเล่มแรก วิดพื้นวันละ10 ครั้ง กลายเป็นหุ่นที่ดีได้ใน 3 เดือน วิดพื้นวันละ10 ครั้ง กลายเป็นคนหุ่นดีใน 3 เดือน อัดเสียงฝึกพูดวันละ3 นาที กลายเป็นคนที่พูดเก่งบนเวที ทุกความเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่เสมอถ้าคุณทำซ้ำ ถ้าคุณจะเลือกทำสิ่งหนึ่งให้กลายเป็นนิสัย สิ่งนั้นควรเป็นอะไร และคุณสามารถทำสิ่งนั้นซ้ำได้ทุกวันไหม ถ้าใช่ เริ่มเลยวันนี้ เพราะเมื่อมันกลายเป็นธรรมชาติ ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ความสำเร็จไม่ใช่การทุ่มสุดตัวครั้งเดียว แต่คือการทุ่มทีละนิดแบบไม่ยอมเลิก อย่ารอแผนที่ ลงมือแล้วค่อยเรียนรู้ คนที่รอให้รู้ทุกอย่างก่อน มักไม่ได้เริ่ม คนที่เริ่มก่อน มักจะได้รู้มากกว่า เราทุกคนเคยเป็นแบบนี้ อยากเริ่มธุรกิจแต่ขอศึกษาตลาดก่อน อยากออกกำลังกาย แต่ยังไม่รู้จะเลือกท่าไหนดี อยากทำคลิปลง YouTube แต่รอให้พร้อมก่อน รอไมค์รอกล้อง รอความมั่นใจ และเราก็ไม่ได้เริ่มอะไรสักอย่าง แต่ความจริงของชีวิต ไม่มีใครรู้ทุกอย่างก่อนเริ่ม แม้แต่นักบินก็ไม่ได้รอให้รู้จักทุกสถานการณ์บนท้องฟ้า เขาแค่ขึ้นบินและเรียนรู้ระหว่างบิน ชีวิตคุณก็เช่นกัน อย่ารอให้มีแผนที่ครบ อย่ารอให้แน่ใจ100%เพราะการลงมือทำคือแผนที่ที่ดีที่สุด ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่กล้าลงมือ เพราะเรากลัวผิดพลาด เราถูกสอนให้หาคำตอบก่อนจะลงมือ แต่โลกจริงคำตอบบางอย่างจะไม่มีวันเจอ ถ้าคุณไม่ลองทำ คุณจะไม่มีวันรู้ว่าคุณพูดเก่งไหม ถ้ายังไม่เคยพูดให้ใครฟัง คุณจะไม่มีวันรู้ว่าคุณชอบงานสายไหน ถ้ายังไม่เคยลงมือทำจริง คุณจะไม่มีวันรู้ว่าคุณจะสำเร็จหรือไม่ ถ้าคุณไม่เริ่มเดิน เรียนรู้ระหว่างทาง คือกลยุทธ์ของคนกล้า คนสำเร็จหลายคนไม่ได้เริ่มจากคำว่าพร้อม พวกเขาเริ่มจากคำว่าลอง และลองซ้ำๆจนกลายเป็นรู้ แล้วรู้ซ้ำๆจนกลายเป็นชำนาญ การเรียนรู้ที่ดีที่สุด คือการเรียนรู้ขณะลงมือทำ คนที่เริ่มถ่ายคลิปวิดีโอวันละคลิป ถึงแม้จะยังไม่เก่งตัดต่อ พอผ่านไป 30 วัน เขาเก่งกว่าอีกคนที่อ่านทฤษฎีมาทั้งปี คนที่เริ่มวิ่งทุกเช้า โดยยังไม่รู้วิธีการฝึกแบบมืออาชีพ เขาจะเรียนรู้จากร่างกายตัวเอง และค่อยๆพัฒนาไปเอง ตอนนี้มีสิ่งไหนที่คุณอยากเริ่ม แต่คุณรอให้พร้อมอยู่ ลองเปลี่ยนคำว่ารอเป็นคำว่าลอง เริ่มเลย แม้ยังไม่แน่ใจ เริ่มเลย แม้ยังไม่เก่ง เพราะคุณจะเก่งได้ ก็ต่อเมื่อคุณเริ่มเดินทาง แผนที่ไม่ได้สร้างนักเดินทาง แต่การเดินต่างหากที่สร้างคนสำเร็จ เมื่อคุณเปลี่ยนระบบชีวิตก็เปลี่ยนตาม เป้าหมายคือสิ่งที่เราอยากได้ แต่ระบบคือวิธีที่เราจะไปให้ถึง คุณเคยตั้งเป้าหมายแล้วไปไม่ถึงไหม ตั้งใจจะตื่นเช้า แต่กดเลื่อนปลุกทุกวัน อยากลดน้ำหนัก แต่สั่งของหวานมากินตอนค่ำ อยากมีเงินเก็บ แต่เงินก็หายไปกับของไม่จำเป็น เราไม่ได้ขาดเป้าหมาย แต่เราขาดระบบที่สนับสนุนเป้าหมาย เป้าหมายบอกปลายทาง แต่ระบบคือเส้นทางที่ต้องเดินทุกวัน ลองนึกภาพว่า เป้าหมายคือจุดหมายปลายทางบน GPS แต่ถ้าไม่มีแผนที่ระบบนำทาง หรือการขับรถที่สม่ำเสมอ คุณจะไม่มีวันไปถึง แม้จะรู้จุดหมายแล้วก็ตาม คุณไม่ได้ล้มเหลวเพราะเป้าหมายผิด แต่เพราะระบบที่ใช้ไม่พาไปถึงไหน ระบบในชีวิตคืออะไร ระบบคือกิจวัตรประจำวัน บวกด้วยวิธีคิด บวกด้วยสภาพแวดล้อม บวกด้วยเครื่องมือ เช่น ถ้าคุณอยากสุขภาพดีแต่มีขนมติดบ้านตลอด ระบบของคุณกำลังทำร้ายคุณ ถ้าคุณอยากตื่นเช้า แต่นอนตี 2ทุกคืน ระบบของคุณไม่ได้ช่วยให้เป้าหมายสำเร็จ ถ้าคุณอยากเขียนหนังสือ แต่โต๊ะรกไม่มีเวลานั่งจริงจัง นั่นก็เป็นระบบที่ล้มเหลว เปลี่ยนระบบยังไงให้ชีวิตเปลี่ยน 1. เปลี่ยนกิจวัตรเล็กๆ เช่น อ่านหนังสือ 5 นาทีหลังตื่นทุกเช้า 2. เปลี่ยนสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อเป้าหมาย เช่น ถ้าอยากลดน้ำหนัก เอาขนมออกจากบ้าน 3. ตั้งเงื่อนไขที่ทำให้ระบบทำงานอัตโนมัติ เช่น ถ้าแต่งตัวชุดออกกำลังกายไว้ล่วงหน้า จะมีแนวโน้มไปวิ่งมากขึ้น 4. วัดผล ปรับ ทำซ้ำ ระบบดีต้องวัดผลได้ และพร้อมปรับเมื่อมันเริ่มไม่ work อยากเขียนหนังสือตั้งระบบเขียนวันละ 500 คำหลังมื้อเช้า อยากเก็บเงินตั้งระบบโอนอัตโนมัติ 10% เข้าบัญชีออม อยากสุขภาพดีตั้งระบบวิ่ง 15 นาทีทันทีหลังเลิกงาน ระบบไม่ต้องยิ่งใหญ่ แต่ต้องทำได้จริงทุกวัน และเมื่อลงมือทำบ่อยพอ มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณโดยไม่ต้องฝืนอีกต่อไป ตอนนี้ระบบในชีวิตของคุณกำลังพาคุณเข้าใกล้ หรือถอยห่างจากเป้าหมาย อย่าเสียเวลาตั้งเป้าหมายทุกปี แต่ไม่เคยเปลี่ยนวิธีเดินสักที เมื่อคุณเปลี่ยนระบบ ระบบจะเปลี่ยนผลลัพธ์ และผลลัพธ์จะเปลี่ยนตัวคุณไปอย่างถาวร ความต่อเนื่องชนะทุกพรสวรรค์ พรสวรรค์ทำให้คุณเริ่มต้นได้ไว แต่ความต่อเนื่องเท่านั้นที่พาคุณไปถึงเส้นชัย บางครั้งเราเฝ้ามองคนเก่งแล้วรู้สึกท้อ เราคิดว่าเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนั้น เกิดมาพร้อมทักษะพิเศษ หรือมีอะไรบางอย่างที่เราขาด ความจริงคือ พรสวรรค์อาจช่วยให้คุณได้เปรียบในวันแรก แต่หลังจากนั้นทุกอย่างคือเรื่องของความสม่ำเสมอ คนธรรมดาที่ทำซ้ำชนะคนมีพรสวรรค์ที่ไม่เคยลงมือ ลองคิดดู นักวาดภาพที่ฝึกทุกวัน ย่อมเก่งกว่าคนมีพรสวรรค์ที่ไม่ได้วาดมาหลายปี คนที่ออกกำลังกายวันละนิด ย่อมแข็งแรงกว่าคนฟิตเต็มที่3 วันแล้วเลิก ยูทูบเบอร์ที่ลงคลิปสม่ำเสมอ จะเติบโตมากกว่าคนที่คลิปดีมากแต่โพสต์ปีละครั้ง การทำอย่างต่อเนื่อง คือพลังลับที่ไม่มีทางล้มเหลว เพราะทุกวันที่คุณไม่หยุด คือวันที่คุณเข้าใกล้เป้าหมาย ทำไมเราถึงหยุดกลางทาง เพราะเรามองไม่เห็นผลลัพธ์ทันที รู้สึกเบื่อกับความซ้ำซาก คิดว่าสิ่งที่ทำอยู่มันช้าไม่พัฒนา แต่ความจริงก็คือ ความเปลี่ยนแปลงมักเกิดเงียบๆ เงียบจนคุณไม่รู้ว่าคุณกำลังดีขึ้น จนวันหนึ่งคนอื่นทักว่าคุณเปลี่ยนไป กลยุทธ์ความต่อเนื่อง อย่าทำเยอะเกินไปในวันแรก ทำให้พอดีเพื่อให้ทำได้ทุกวัน มีระบบติดตาม เช่น checklist หรือบันทึก เพราะสิ่งที่วัดผลได้จะต่อเนื่องได้ง่ายขึ้น ให้รางวัลตัวเองเล็กๆ เมื่อทำครบสัปดาห์หรือครบเดือน เพื่อส่งสัญญาณบวกกับสมอง อย่าคาดหวังผลลัพธ์เร็วเกินไป คาดหวังกระบวนการไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรบ้าง ที่พอทำซ้ำแล้วจะเปลี่ยนชีวิตคุณ จงเลือกสิ่งหนึ่ง แล้วตั้งใจทำให้ได้ 30 วัน แล้วคุณจะตกใจว่าสิ่งเล็กๆที่ทำต่อเนื่อง มันทรงพลังมากกว่าที่คิด ความเก่งไม่ต้องเกิดจากพรสวรรค์ แต่ต้องเกิดจากความไม่ยอมแพ้ ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากใครเริ่มเร็ว แต่มาจากใครที่ยังไม่หยุด แม้วันที่รู้สึกอยากหยุด ความสำเร็จคือการเตรียมให้พร้อมทุกวัน คนสำเร็จไม่ได้ชนะเพราะโชค แต่เพราะเขาพร้อมตั้งแต่ก่อนโอกาสจะมาถึง หลายคนคิดว่าจังหวะคือสิ่งสำคัญที่สุด แต่โลกแห่งความเป็นจริง โอกาสจะไม่มีความหมายเลย ถ้าคุณยังไม่พร้อม ไม่ว่าคุณอยากเป็นนักพูด นักแสดง ยูทูบเบอร์ เจ้าของกิจการ ทุกเส้นทางล้วนมีโอกาสผ่านเข้ามา แต่มันจะมีค่าก็ต่อเมื่อ พร้อมจะคว้าทันที คนส่วนใหญ่ล้มเหลวเพราะอะไร เพราะเขาหวังว่าจะได้โอกาส แต่ไม่เคยเตรียมตัวไว้ล่วงหน้า อยากพูดบนเวที แต่ไม่เคยซ้อมแม้แต่หน้ากระจก อยากให้ลูกค้าเข้าร้าน แต่ไม่เคยออกแบบประสบการณ์ดีๆไว้ อยากให้คลิปเป็นไวรัล แต่ไม่เคยฝึกเล่าเรื่องให้น่าสนใจ ความโชคดีไม่ใช่สิ่งที่รอมา แต่คือสิ่งที่คุณสร้างไว้ล่วงหน้า และพร้อมใช้เมื่อโอกาสมาถึง ทำไมต้องเตรียมตัวทุกวัน เพราะไม่มีใครบอกคุณได้ว่า วันไหนคือวันที่ใช่ คุณอาจไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะมีใครโทรมาหาคุณ คุณอาจไม่รู้ว่าคลิปที่โพสต์วันนี้จะโดนใจใครบางคนที่เปลี่ยนชีวิตคุณ แต่สิ่งที่คุณควรทำคือทำให้ทุกวันเป็นวันที่คุณพร้อมเสมอ วิธีเตรียมตัวแบบมืออาชีพ ฝึกทักษะประจำแม้ไม่มีคนดู เพราะคุณไม่รู้ว่าคนสำคัญจะมองเห็นคุณเมื่อไหร่ จัดโต๊ะทำงาน จัดเวลาให้ชัด เพราะพื้นที่และตารางชีวิตคือรากฐานของความชัดเจน มีแผนล่วงหน้า แม้จะยังไม่มีงานเข้ามา เพราะคนพร้อมย่อมทำได้ดีกว่าเมื่อทุกอย่างเกิดขึ้นจริง เตรียมใจให้ไม่หมดแรงง่ายๆ เพราะบางโอกาสมาในรูปแบบของปัญหาที่พรางตัวมาให้คนที่ไม่ยอมแพ้เท่านั้นเห็นมัน ถ้าโอกาสที่คุณรอคอยมาถึงวันนี้ คุณพร้อมหรือยัง ถ้ายังเริ่มวันนี้เลย เพราะการเตรียมตัวคือการประกาศให้จักรวาลรู้ว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะประสบความสำเร็จ โอกาสไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นรางวัลของคนที่พร้อมเสมอ ชีวิตคือสนามฝึกไม่ใช่เวทีประกวด ถ้าคุณยังกลัวผิดพลาด แสดงว่าคุณลืมไปว่า ชีวิตไม่ใช่การสอบแข่งขัน แต่คือพื้นที่ฝึกฝน เราโตมากับระบบที่สอนให้ต้องได้คะแนนดี ต้องไม่พลาด ต้องเป็นที่หนึ่ง แต่โลกจริงไม่ได้มีกรรมการ ไม่มีคะแนน ไม่มีใครให้ถ้วยรางวัล มีเพียงคนธรรมดาคนหนึ่งที่เลือกจะลองอีกครั้ง ในวันที่ยังไม่เก่งพอ ความกลัวที่ขังเราไว้ หลายคนไม่กล้าทำ เพราะกลัวคนมองว่าทำไม่ดี กลัวถูกหัวเราะ กลัวโดนวิจารณ์ กลัวว่าไม่สมบูรณ์แบบ แต่ความกลัวเหล่านั้นมาจากความเข้าใจผิดว่า ชีวิตคือเวทีประกวด ความจริงคือ ชีวิตไม่ได้ขอให้คุณแสดงให้ดีที่สุด แต่ขอให้คุณฝึกซ้ำที่สุด สนามฝึกมันเลอะเทอะได้ สนามฝึกพลาดได้ สนามฝึกเจ็บได้ แต่ทุกครั้งที่คุณล้ม มันคือการสร้างกล้ามเนื้อใหม่ ที่จะทำให้คุณไปต่อ เปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนชีวิต 1. เปลี่ยนความล้มเหลวให้เป็นบทเรียน ถ้าคุณเรียนรู้ได้ มันไม่เคยเสียเปล่า 2. อย่าเปรียบเทียบกับคนอื่น แต่เปรียบเทียบกับเมื่อวานของคุณ เพราะสนามของคุณไม่เหมือนใคร 3. จงภูมิใจในความพยายามไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ เพราะคนที่กล้าลงมือคือคนที่ชนะไปแล้วครึ่งหนึ่ง 4. ให้สิทธิ์ตัวเองไม่ต้องเก่งทันที เพราะทุกคนที่เก่งก็เคยงงมาก่อน คนที่พูดไม่ชัดในคลิปแรก แต่โพสต์ทุกวัน จนกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นักเขียนที่ถูกปฏิเสธ 12 สำนักพิมพ์ กลายเป็นผู้แต่งหนังสือขายดีที่สุดในปีถัดมา ยูทูบเบอร์ที่โดนด่าว่าไม่ตลก วันนี้กลับมีคนติดตามหลักล้าน ทั้งหมดนั้นไม่ได้มาจากความ perfect แต่มาจากความกล้าฝึกในวันที่ยังไม่ดีพอ ตอนนี้คุณกลัวอะไรอยู่ และถ้าคุณเลิกกลัวและยอมฝึกต่อไป ชีวิตคุณจะเปลี่ยนได้แค่ไหน ความสำเร็จไม่ใช่การไม่พลาด แต่คือการพัฒนาในทุกครั้งที่พลาด ชีวิตไม่ใช่การสอบปลายภาค แต่คือสนามฝึกที่เปิดทุกวัน แค่คุณไม่เลิกซ้อม คุณก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ถ้ายังเดินอยู่แปลว่ายังไปถึงได้ ไม่มีคำว่าสายไป ถ้าคุณยังไม่หยุดเดิน และไม่มีใครล้มเหลว ถ้ายังไม่ยอมแพ้ ชีวิตไม่ใช่การแข่งขัน 100 เมตร ที่ตัดสินกันที่เสี้ยววินาที แต่คือการเดินทางระยะไกล ที่วัดกันที่ใครยังเดินต่อ แม้ในวันที่เหนื่อยที่สุด เราอาจเดินช้ากว่าคนอื่น อาจมีวันที่หลงทาง อาจมีวันที่หมดแรง แต่ถ้าเรายังไม่หยุด แปลว่าเรายังไปถึงได้ ความเร็วไม่สำคัญเท่าทิศทาง คุณเคยรู้สึกไหมว่า คนอื่นสำเร็จไปไกลแล้ว ในขณะที่คุณยังอยู่ที่เดิม แต่ขอให้จำไว้ว่า คนที่วิ่งเร็วแต่ผิดทาง อาจไกลเป้าหมายมากกว่าคนที่เดินช้าแต่ไปถูกทาง ความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากเร็วแค่ไหน แต่วัดจากคุณยังมุ่งไปทิศที่ตั้งใจอยู่หรือเปล่า เคล็ดลับของคนที่ไปถึงเป้าหมาย 1. เขาไม่หยุด แม้ตอนที่ยังไม่เห็นผลลัพธ์ เพราะเขาเชื่อว่าทุกก้าวมีความหมาย 2. เขาไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะเขารู้ว่าเส้นทางของแต่ละคนไม่เหมือนกัน 3. เขารับความผิดพลาด แล้วปรับเส้นทาง ไม่ใช่เพราะเขาไม่ล้ม แต่เพราะเขาลุกได้ทุกครั้ง 4. เขาให้เวลากับตัวเอง เพราะเขารู้ว่าการเติบโตต้องใช้เวลา คนที่ใช้เวลา 5 ปีกว่าจะมีลูกค้าเจ้าแรก แต่วันนี้เป็นเจ้าของแบรนด์ระดับประเทศ คนที่สอบตก 7 ครั้งติด แต่ยังอ่านหนังสือ และในครั้งที่ 8 เขาได้งานในฝัน คนที่ล้มเหลวในการเปิดร้านอาหาร2 ครั้ง แต่ยังไม่ยอมแพ้ จนร้านที่ 3 เติบโตและมั่นคง ทั้งหมดนั้นคือคนที่ยังเดินอยู่ แม้ในวันที่รู้สึกไม่มีใครเดินข้างๆ ตอนนี้คุณอาจจะเดินช้า แต่ยังเดินอยู่หรือเปล่า หากคำตอบคือใช่ ขอให้คุณภูมิใจเงียบๆกับตัวเอง เพราะมีไม่กี่คนหรอก ที่ยังไม่หยุดเดินในวันที่เหนื่อยและไม่เห็นทาง ความสำเร็จมาช้า ดีกว่าหยุดและไม่ได้เจอมันเลย ถ้ายังเดินอยู่ แปลว่ายังไปไม่ถึง สร้างชีวิตใหม่จากจุดที่คุณยืนอยู่ จุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ไม่ได้อยู่ที่วันขึ้นปีใหม่ หรือวันที่พร้อม แต่มันเริ่มได้ทันทีจากจุดที่คุณยืนอยู่ตอนนี้ หลายคนรอเวลาเหมาะสม รอวันจันทร์ รอวันเงินเดือนออก รอวันที่รู้สึกมีแรง รอจังหวะ รอโอกาส แต่คุณรู้ไหมว่า วันที่ดีที่สุดในการเปลี่ยนแปลงชีวิต คือวันที่คุณตัดสินใจว่าจะไม่อยู่ที่เดิมอีกต่อไป และคุณมีวันนั้นได้ ณ วันนี้เลย อย่ารอให้โลกเปลี่ยน เริ่มจากเปลี่ยนมุมมองของคุณเอง คุณอาจเคยล้ม คุณอาจเคยหลงทาง คุณอาจเคยเสียเวลาไปหลายปี แต่ไม่มีอดีตไหนที่ใหญ่เกินจะก้าวข้าม ถ้าคุณกล้าเริ่มตอนนี้ จุดที่คุณยืนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นตรงไหนของชีวิต มันไม่สำคัญเท่ากับคุณจะไปไหนต่อจากตรงนี้ ชีวิตสร้างชีวิต วิธีสร้างชีวิตใหม่ เริ่มจากตรงนี้ ยอมรับอดีตแต่ไม่ยึดติดกับมัน สิ่งที่พลาดไม่ได้กำหนดว่าคุณต้องพลาดตลอดไป ให้อภัยตัวเอง เพราะคุณไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ถ้าคุณเลือกที่จะเปลี่ยน ตั้งเป้าหมายเล็กๆทันทีวันนี้ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ แค่เริ่มขยับวันละก้าว เปลี่ยนนิสัยก่อนเปลี่ยนชีวิต เมื่อพฤติกรรมเปลี่ยนผลลัพธ์ก็เปลี่ยน คนที่เคยเป็นหนี้หลักแสน แต่เปลี่ยนนิสัยใช้เงิน เริ่มจากบันทึกค่าใช้จ่าย พนักงานธรรมดา เริ่มอ่านหนังสือ 15 นาทีต่อวัน จนวันนี้กลายเป็นนักเขียน หญิงสาววัยกลางคนที่เคยหมดหวัง เริ่มดูแลสุขภาพวันละนิด จนเปลี่ยนชีวิตทั้งด้านกายใจและการงาน พวกเขาไม่ได้ย้ายที่ยืน แต่เขาเปลี่ยนสิ่งที่ทำจากจุดที่ตัวเองอยู่ ชีวิตแบบที่คุณอยากมีจะเกิดขึ้นได้ ถ้าคุณเริ่มขยับแม้เพียงวันละก้าว ไม่จำเป็นต้องเริ่มใหม่ในที่ใหม่ เริ่มตรงที่คุณยืนอยู่ด้วยความคิดใหม่ ด้วยนิสัยใหม่ ด้วยความตั้งใจใหม่ แล้วชีวิตใหม่จะเริ่มต้นขึ้นโดยไม่ต้องรอปาฏิหาริย์ ขอบคุณที่ยังไม่ยอมแพ้ และขอให้ทุกก้าวต่อจากนี้ พาคุณไปยังจุดที่คุณฝันไว้ ไม่ว่าฝันของคุณจะใหญ่แค่ไหน ถ้าคุณกล้าเริ่ม มันไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้